ชายคลั่งตะเวนลักรถชาวบ้าน พอเจ้าของรู้ทัน หวังตามเอาคืน กลับถูกทำร้าย ล่าสุดตำรวจแกะวงจรปิดล่าตัวแล้ว ปมขี้ไก่เป็นเหตุ ชักมีดฟันใส่แขนคู่กรณีบาดเจ็บ สุดงง หลักฐานชัดแต่คดีไม่คืบ ฟังชัดๆ จตุพร วิเคราะห์อนาคตพิธา ชวดเป็นนายกทำด้อมส้มใจสลาย ด้านพลเอกประวิตรยืนยันไม่ได้หลับกลางสภา ทกข่าวครบจบทุกประเด็นในข่าวเย็นประเด็นร้อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมทินโชคกมลกิจครับ
ดิฉันเปรมสุดาสันติวัฒนาค่ะ ล่ามภาษามืออยู่กับคุณเพลงรบฐิติกุลดิลกค่ะ
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวเย็นประเด็นร้อนนะครับวันนี้วันพุธที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะคุณผู้ชมครับรับชมผ่านช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า นะครับรวมถึงออนไลน์ตอนนี้ก็ไลฟ์กันอยู่ YouTube Facebook TikTok นะครับ
ค่ะ
เอ่อ ซี เอช เจ็ด เอช ดี News รวมถึง Tero Digital นะครับก็กดไลค์กดแชร์ส่งข้อความทักทายกันเข้ามาได้นะครับสำหรับใครที่สงสัยว่าทำไมผมใส่หน้ากาก
อืม วันนี้ใส่หน้ากาก
คืออย่างนี้ฮะผมอยู่ในภาวะที่อาจจะต้องเฝ้าระวัง
ค่ะ
นะครับเนื่องจากไปใกล้ชิดนะฮะคนที่ติดโควิด
อืม
นะก็เลยเฝ้าระวังตัวเองนะฮะก็ดูแลตัวเองหน่อย
การดูแลตัวเองนิดนึง
เดี๋ยวคุณปุ้มเขาจะกลัวผม
ไม่กลัวไม่กลัวอะแต่ว่าตอนนี้คือพวกเราก็เรียกว่าต้องไม่ปล่อยปละละเลย
ใช่ครับ
นะคะอืม
ครับผมอ่ะก็ขออนุญาตนะฮะใส่หน้ากากเพื่อความสบายใจดีกว่า
ค่ะ
คือจริงๆก็ไม่มีอะไรหรอกเพราะตรวจมาแล้วอะไรก็ไม่มีแต่อ่ะเพื่อความสบายใจสักพักหนึ่งสักสองสามวันนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะวันนี้เรื่องราวการเมืองก็ร้อนแรง
ค่ะ อืม โอ้
ผ่านมาได้แค่วันเดียว
ก็เมื่อวานก็เหมือนทุกอย่างมันจะแบบแหม smooth นะ
อือฮึ
ราบรื่นผ่านไปได้ด้วยดี ที่คนแบบมองกันอยู่ก็คืออ่ะหลังจาก